นี่เดี๋ยวจะจะให้ เพื่อนๆหรือ ท่านใดที่สนใจ เรื่องหัวฉีดของเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ตัวแรกนะครับ ที่ชอบ บางทีปัญหามัน มันรวนมันแก้ไม่ได้ก็ ส่วนมากจะหาซื้ออะไรกัน บางทีก็หาซื้อยากบางทีก็แพงส่วนมากจะแพงกันมากกว่า ผมก็เลยตัดสินใจซื้อคาบูลูกหนึ่งเลยนี่ผมถอดทิ้งหมดแล้วเนี่ย ชิ้นส่วนของ ของเดิมของมันผมผมรื้อออกหมดเลย ไม่ใช้แล้ว อันนี้หัวฉีดตัวอย่างผมให้ดูเฉยๆแต่ผมไม่ได้เอาออก เอาไว้ในรถเหมือนเดิมเสียบปลั๊กไว้เหมือนเดิม ไม่ต้องเอาออก พวกระบบ ปลั๊กไฟ ที่เกี่ยวเนื่องกับ เรือนลิ้นเร่งนี้ก็ไม่ต้องไปดึงออกนะครับ ให้มันคงอยู่อย่างเดิม เพียงแต่ว่าถอดเรือนลิ้นเร่งชุดนี้ออกมาแค่นั้น เดี๋ยวระบบไฟมันจะทำทำงานของมันเอง ระบบไฟปกติทุกอย่างครับ ยกขบู ใส่ลูกเดียวจบเลย ขี่ได้ ไม่มีปัญหาไม่มีสะดุด รับประกันความเนียนนี่ครับรุ่นนี้ ที่ทำทำ แต่รุ่นอื่นผมไม่รู้นะ ผมผมผมลองมาแล้วถือว่าใช้ได้ โอเคแค่นี้แหละครับ